بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على حبيبنا وقدوتنا ومعلمنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أعزائي المشاهدين والمشاهدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير ورمضان كريم على الجميع إن شاء الله. ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิด Do คิดแล้วต้องทำ คิดแล้วทำเลย วันนี้ก็อยากจะมากล่าวอวยพรสำหรับชาวพี่น้องมุสลิมทุกท่านเนื่องในโอกาสเดือนรอมฎอนอันประเสริฐเดือนแห่งการถือศีลอดเดือนแห่งความเมตตาเดือนแห่งการอภัยโทษโอกาสที่ดีที่เราจะกลับเนื้อกลับตัวมาเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ไม่ได้หมายความว่าที่ผ่านมาเราเป็นคนเลวหรือว่าอะไรแต่สิ่งที่ดีอยู่แล้วก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีขึ้นอีกไม่ได้ฉะนั้นขอให้เราทุกคนถือว่า รอมฎอนครั้งนี้ที่มาหาพวกเราเปรียบเสมือนโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่จะมาสอนพวกเราให้เป็นคนที่ดีกว่าเดิม ด้วยการที่เรานั้นตั้งใจถือศีลอดงดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ว่าจะด้วยการกระทำหรือแม้กระทั่งความคิดลบๆทั้งหลายความคิดที่ไม่สร้างสรรค์บริจาคทานให้มากขึ้นเข้าอกเข้าใจความรู้สึกของคนที่ไม่มีอะไรจะกินมากขึ้นทำให้ต่อไปเวลาเรากินอาหารเราจะไม่กินทิ้งกินขว้างอีกต่อไปนอกจากจะไม่บาปแล้วมันจะเป็นการรักโลกอีกต่างหากช่วยประหยัดทรัพยากรของโลกอีกด้วยรายการใหม่ในวันนี้มีชื่อว่าคิด Do คิดภาษาไทยดูภาษาอังกฤษที่แปลว่าการกระทำเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายที่มาที่ไปของรายการสักนิดเนื่องจากรายการที่ท่านจะได้รับชมต่อจากนี้ไปทั้งเดือนรอมฎอนเนี่ยเราจะนำเสนอความรู้ไอเดียต่างๆที่เกี่ยวกับสิ่งรอบตัวเราให้เราได้มานั่งคิดด้วยกันตกผลึกด้วยกันจากนั้นเราก็จะลงมือทำอะไรสักอย่างจากความรู้ที่ถ่ายทอดไปยกตัวอย่างเช่นการถือศีลอดที่ถูกต้องเป็นอย่างไรกันแน่ ขณะที่เราถือศีลอดเราสามารถออกกำลังกายได้หรือไม่เรื่องของการบริหารจัดการเวลาและอีกสารพัดเรื่องจิปาถะที่เราจะนำเสนอให้ท่านได้รับชมกันภายในเดือนรอมฎอนนี้โดยไม่จำกัดที่จะเป็นเกี่ยวกับเนื้อหาเกี่ยวกับเดือนรอมฎอนเท่านั้นแต่จะเป็นเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันของเราที่เราจะนำเสนอระหว่างที่เรารอแก้บวชหรือรอกินอาหารมื้อแรกหลังจากที่เราอดอาหารมาทั้งวันในเวลาตะวันตกดินยังไงก็ฝากติดตามรายการใหม่นี้ด้วยนะครับเราจะลงตอนใหม่ทุกวันตอนตะวันตกดินระหว่างที่เรารอกินข้าว แล้วเจอกันนะครับคิด Do คิดแล้วต้องทำ คิดแล้วทำเลยส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Jackie Dan ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราส่วนวันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์